กลับมาพบกับพอดแคสต์สำรวจจิตใจ อี พี สาม กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อ ทำไมคุณมักจะดึงดูดแต่คนที่ toxic เข้ามาในชีวิตค่ะ ถ้าหากคุณมักจะดึงดูดคนที่เป็นพิษหรือ toxic อีกนัยหนึ่งก็คือเขาเป็นคนที่เจ้าอารมณ์ ยึดตัวเองเป็นศูนย์กลาง มักมีทัศนคติเชิงลบต่อตัวเองและผู้อื่น หรืออาจจะชอบนินทาผู้อื่นเป็นต้นนะคะ คุณรู้หรือไม่คะว่าคนที่อยู่รอบตัวของคุณนั้น ส่งผลด้านพลังงานต่อคุณอย่างไร คุณกำลังซึมซับระบบความเชื่อของพวกเขา และซึมซับลักษณะนิสัยของพวกเขาโดยไม่รู้ตัวค่ะ แม้กระทั่งวิธีที่พวกเขามองคุณ ในแบบที่พวกเขามองตัวเอง จนกว่าที่คุณจะรู้ว่าเพื่อน ครอบครัวและคนรอบข้างส่งผลต่อคุณอย่างไรนั้น คุณจะได้เรียนรู้ว่าคุณสามารถปรับตัวให้เข้ากับพลังงานของตัวคุณเองได้อย่างไร คุณมักจะพบว่าตัวเองนั้นมักดึงดูดบุคคลที่มีลักษณะนิสัย toxic หรือเป็นพิษ เข้ามาในชีวิตซ้ำแล้วซ้ำเล่าหรือเปล่าคะ และคิดว่าทำไมคุณนั้นถึงมักดึงดูดบุคคลเหล่านี้อยู่เสมอ แน่นอนค่ะว่าบางส่วนมันมาจากพลังงานของตัวเราเอง แต่นั่นก็ไม่ใช่เหตุผลทั้งหมดที่มักจะดึงดูดบุคคลเหล่านี้นะคะ วิดีโอนี้อยากจะแสดงให้คุณเห็นว่าทำอย่างไร คุณจึงจะสามารถหยุดดึงดูดบุคคลที่มีลักษณะนิสัย toxic เข้ามาในชีวิตของคุณได้ค่ะ แม้ว่าคนในชีวิตของคุณไม่ได้เพิ่มพลังงานให้กับตัวคุณเองเลย แต่ในทางกลับกันทำให้คุณรู้สึกหนักใจเพิ่มขึ้นอีกด้วยค่ะ และผู้คนในลักษณะไหนที่จะทำให้คุณเข้าใจตัวเองในส่วนลึกได้ค่ะ จากหนังสือที่ชื่อ Writing Go ของ David Hopkins นะคะ ซึ่งเขาได้พูดถึงเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่มีการหย่าร้าง แล้วสิ่งที่เธอทำคือ เธอไปอยู่ในสภาพแวดล้อมของคนกลุ่มที่ประสบปัญหาในการหย่าร้างกับสามี เช่นเดียวกับเธอค่ะ ทำให้เธอมีทัศนคติต่อผู้ชายที่ไม่ค่อยดีนักนะคะ สิ่งที่เธอรู้สึกเลยก็คือ เธอรู้สึกถึงการปิดกั้นค่ะ รู้สึกว่าบุคคลที่เธอไปอยู่ด้วยนั้นที่ผ่านการหย่าร้างมา ทำให้เธอได้เจอกับมุมมองเชิงลบในด้านความสัมพันธ์ และเธอก็ไม่สามารถดึงดูดผู้ชายดีๆ หรือคนดีๆเข้ามาในชีวิตของเธอได้ค่ะ จนเธอเลือกที่จะเดินออกมาจากสภาพแวดล้อมของผู้หญิงที่มีทัศนคติในแง่ลบต่อผู้ชาย หรือการหย่าร้าง เมื่อเธอมาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ผู้คนมีความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ในเรื่องของการแต่งงาน ทำให้ต่อมาผู้หญิงคนนี้ พบเจอกับผู้ชายที่ดีและมีความสัมพันธ์ที่ดีในที่สุดค่ะ เรื่องนี้จึงสอนให้รู้ว่า ทัศนคติการมองโลกของเรานั้น มักจะดึงดูดความสัมพันธ์ที่เหมาะสมกับตัวเราเอง โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวนะคะ หรือลักษณะนิสัยของบุคคลที่มีความเป็น empath เห็นอกเห็นใจผู้อื่น แต่บ่อยครั้งก็มีการดึงดูดคนที่มีความ toxic เข้ามาในชีวิตเหมือนกันค่ะ และเหตุผลก็คือ มันมีบางส่วนของเรานะคะ ที่อาจจะเป็นส่วนเล็กๆน้อยๆ ที่เป็นพลังงานแห่งความ toxic ค่ะ การที่คุณดึงดูดคนที่มีความคิดลบ หรือเป็นคน toxic เข้ามาในชีวิตนั้น มันหมายความว่าเป็นการสะท้อนพลังงานบางส่วนของจิตใจของเราที่ซ่อนอยู่ในจิตใต้สำนึกค่ะ การที่เราถูกดึงดูดคนรอบข้างในลักษณะนิสัยที่ toxic นี้ เพราะจริงๆแล้ว เพื่อให้เราได้ตระหนักรู้ถึงส่วนที่ไม่ดีที่ซ่อนอยู่ในจิตใต้สำนึกของเรานะคะ ยกตัวอย่างคุณเอรอน เจ้าของคลิปที่เราได้นำมาแปลนี้ค่ะ เขาบอกว่าเขามีแม่เลี้ยงที่มีลักษณะนิสัยเป็น narcissist หรือเป็นคนที่ชอบบงการผู้อื่น แล้วเขาก็รู้สึกไม่ดี ไม่ชอบแม่เลี้ยงของตัวเอง ซึ่งสิ่งเหล่านี้อะค่ะ มันฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกของเขาตั้งแต่เด็ก แต่มันยังไม่ได้ถูกลบออกไป และเมื่อเขาโตขึ้น เขาได้ทำงานกับหัวหน้าคนหนึ่ง ที่มีลักษณะนิสัยคล้ายแม่เลี้ยงของตัวเอง จริงๆ แล้วถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่นิสัยดี มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะคะ แต่จิตใต้สำนึกของเขาได้ซ่อนความเจ็บปวดจากบุคคลประเภท narcissist หรือที่ชอบบงการผู้อื่น ซึ่งมีลักษณะนิสัยเหมือนแม่เลี้ยงของตัวเขาเอง มันยังไม่ได้ถูกลบออกไปจากจิตใต้สำนึกค่ะ เลยทำให้เขาดึงดูดหัวหน้างานที่มีลักษณะนิสัยเดียวกับแม่เลี้ยงของตัวเองเข้าค่ะ และเมื่อคุณเอรอน เขาได้เข้าใจเรื่องของจิตใต้สำนึกนะคะ เขาก็ได้ยกโทษความรู้สึกที่ไม่ดีนี้ที่มีต่อแม่เลี้ยง จนในที่สุดไม่กี่เดือนต่อมา หัวหน้างานของคุณเอรอนก็ลาออกจากงานไปค่ะ ในบางครั้งการกระทำที่ผ่านมาของเรานะคะ ก็มาจากการเล่นบทเหยื่อ โดยที่เราเองนั้นอาจจะไม่รู้ตัว สิ่งสำคัญในการเข้าใจเรื่องของการดึงดูดคนที่มีความ toxic เข้ามาในชีวิตก็คือ ในเรื่องของจิตใต้สำนึกค่ะ ในจิตใต้สำนึกของเรามีความยินดีที่จะได้อยู่กับคนที่มีความ toxic และคุณอาจจะพบว่าตั้งแต่คุณเด็กหรือในอดีตที่ผ่านมานั้น เราสามารถทนกับพลังงาน toxic ที่เกิดขึ้นได้ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญเลยก็คือ เราต้องตระหนักถึงรูปแบบที่เราคุ้นเคยในอดีตค่ะ จะเป็นครอบครัวของคุณ หรือคนที่คุณอยู่ด้วย และให้มองดูสิ่งนั้นเพื่อคิดว่ามีทางใดที่เราจะเริ่มวาดภาพความรู้สึกของตัวเอง จากการกำหนดขอบเขตให้ตัวเองได้บ้างค่ะ นักจิตวิทยาที่มีชื่อเสียงเลยนะคะ อย่างคาร์ล ยุงและซิกมันด์ ฟรอยด์ เขาได้พูดถึงทฤษฎี Interact Problem หรือการเชื่อมโยงของปัญหาค่ะ คุณต้องมีกรอบความคิดที่แท้จริงที่แตกต่างกันสำหรับทุกคนนะคะ สิ่งที่คุณต้องทำคือ ไม่ใช่เก็บปัญหาหรือความรู้สึกไม่ดีทุกอย่างอยู่กับตัวนะคะ อิสรภาพในชีวิตของคุณจริงๆ ไม่ได้อยู่ที่ว่าใครชอบคุณหรือไม่ แต่มันขึ้นอยู่กับว่าคุณสามารถเป็นตัวเองและเข้าใจตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ ส่วนหนึ่งของการที่คุณดึงดูดผู้คนที่มีความ toxic ก็เป็นอีกหนึ่งบทเรียนที่ให้คุณได้เข้าใจและได้เรียนรู้ แต่ถ้าคุณไม่ได้เรียนรู้บทเรียนจากผู้คนที่คุณได้พบเจอ สิ่งที่คุณจะเจอก็คือ บุคคลที่มีลักษณะนิสัยเหมือนเหมือนกับคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ ซึ่งคุณเอรอน เขาก็ได้เล่าให้ฟังว่า ตัวเขาเองนั้นมีแม่เลี้ยงที่เป็นนาร์ซิสซิสใช่ไหมคะ ในช่วงชีวิตต่อมาเขาก็ได้เจอแฟนสาวที่มีความเป็นนาร์ซิสซิสคือคนที่ชอบบงการเหมือนแม่เลี้ยงของตัวเองเช่นเดิมค่ะ เมื่อเขาเลิกกับแฟนสาวของเขา เขาก็ได้เจอหัวหน้างานที่มีลักษณะนิสัยของนาร์ซิสซิสแบบแม่เลี้ยงและแฟนสาวของเขาเช่นเดิม ซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือพลังงานที่เป็นพิษยังคงซ่อนอยู่ในจิตใจของเขาค่ะ แต่เราจะยอมรับมันได้โดยที่เราไม่รู้ตัว ตัวเราเองนะคะจะดึงดูดบุคคลประเภทเดิมๆเข้ามาหาเราค่ะ แล้วจะทำอย่างไรที่คุณจะไม่เจอคน toxic เข้ามาในชีวิต ก็จนกว่าที่ตัวคุณเองนั้นจะได้เรียนรู้และจัดการกับพลังงานของตัวเองนะคะ เพราะจริงๆแล้วคนที่คุณดึงดูดนั้นมักจะสะท้อนถึงพลังงานความขาดแคลนของคุณค่ะ มันมักจะมาจากระบบความเชื่อที่มีรากฐานมาจากสิ่งภายนอก มีความกลัวในจิตใต้สำนึกว่าฉันไม่ดีพอ ไม่เป็นที่ยอมรับ ทำให้เราถูกดึงดูดจากบุคคลเหล่านี้ค่ะ แต่วิธีการเยียวยาสิ่งเหล่านี้คือการที่คุณกล้าเผชิญหน้ากับการถูกปฏิเสธและความผิดหวัง ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต คุณไม่ต้องเก่งในทุกเรื่องนะคะ หรือทำให้คนอื่นพอใจได้ตลอดเวลา วิธีการที่คุณจะดึงดูดผู้คนที่มีแรงสั่นสะเทือนในระดับเดียวกัน ก็คือการที่คุณเริ่มรักและเคารพตัวเองก่อนค่ะ และไม่ยอมให้ใครมาตัดสินชีวิตของคุณ คุณต้องเป็นตัวคุณเองที่แท้จริง จะต้องมีความกล้าที่จะถูกไม่ชอบ ความกล้าที่จะกำหนดขอบเขตให้ตัวเอง ความกล้าที่จะมีกุญแจไขไปสู่การเปลี่ยนแปลง ในตัวเอง ในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด เพียงแค่คุณทำในสิ่งที่ชอบ และเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ลองทำสิ่งใหม่ๆ เพื่อค้นหาตัวเอง ไม่ยอมให้คน toxic เข้ามาบงการชีวิต หรือจำกัดชีวิตคุณด้วยคำพูดและการกระทำ และเป็นการเปิดโอกาสให้ตัวคุณเองนั้น ได้ไปสู่หนทางที่เป็น the best version ของตัวคุณค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เป็นการสรุปแปลจากช่องของคุณ เอรอน ดาวที่ค่ะ ยังมีอีกหลายคลิปที่มีเนื้อหาน่าสนใจสำหรับการเข้าใจตัวเองและการเยียวยาจิตใจนะคะ เพื่อให้เราเป็นเราในเวอร์ชั่นที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ถ้าหากคลิปนี้มีเนื้อหาน่าสนใจนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือส่งต่อความรู้ดีๆแบบนี้ให้เพื่อนๆหรือคนที่คุณรักได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ